สวัสดีวันตรุษจีนทุกๆคนกันเลยนะครับผมยินดีต้อนรับคุณผู้ชมทุกๆท่านเข้าสู่channel ของเอลสกลินนะครับผมสำหรับคลิปในวันนี้เนี่ยเดี๋ยวเราจะมาพูดถึงเรื่องเกี่ยวกับโครงการ Developer Exchange Program นั่นเองนะครับหรือชื่อย่อนั่นก็คือ DevEx นั่นเองนะครับคือผมเนี่ยก็เคยได้ทำคลิปพูดเรื่องเกี่ยวกับของโครงการ DevEx เนี่ยไปหลายรอบแล้วนะครับผมในคลิปวันนี้ทางด้านของ Roblox เนี่ยได้ทำการปล่อยอัปเดตเรื่องเกี่ยวกับ DevEx ขึ้นมานะซึ่งจะเป็นอัปเดตที่ทำให้คนที่เป็น Developer หน้าใหม่ๆเนี่ยสามารถถอนเงินกันได้อย่างง่ายยิ่งขึ้นนั่นเอง ถ้าเกิดใครที่อยากรู้นะครับผมว่ารายละเอียดเป็นยังไง ฝากกดไลค์กันคนละหนึ่งทีแล้วเข้าไปรับชมเข้าเรื่องนะครับผมก็คือทางด้านของตัว devex เนี่ยได้ปล่อยตัว Dev Forum ออกมานะครับผมว่าตอนนี้เนี่ยเขาได้ทำการปรับ requirement นะครับว่าในการถอนหนึ่งครั้งเนี่ยเราจำเป็นต้องใช้อะไรบ้างนะครับผมเดี๋ยวเราจะมาอ่านให้ฟังนะครับผม Developer Exchange Program จะสามารถให้คุณเนี่ยโอน Robux จะโอนได้ขั้นต่ำตั้งแต่ 50,000 Robux เป็นต้นไปครับจากตอนเดิม 100,000 Robux ก็คือหั่นครึ่งเลยนะจากตอนแรกอ่ะคือคุณจำเป็นต้องมีแสน Robux ถึงจะสามารถโอนออกได้ตอนนี้ก็คือเหลือ 50,000 แล้วนะครับผมถ้าเกิดคุณได้รับมันมาขั้นต่ำ50,000 อยู่ใน Account คุณเนี่ยคุณก็สามารถไปที่หน้าต่าง Cash Out ได้เลยนะครับผมแล้วก็อีกอันนึงนะครับผมก็จะเป็นเรื่องกับที่ Roblox Premium เนี่ยไม่จำเป็นต้องเอาอีกแล้ว ก็คือผมต้องพูดอย่างนี้ว่า devex อะแต่ก่อนนะมันต้องเอา Roblox Premium ด้วย แต่ว่าณตอนนี้นะครับผมก็คือเขาไม่ได้เอาตัว Roblox Premium แล้วนะครับผมเขาจะมีเรียกว่าเหมือนแบบหลาย benefit ที่จะได้สำหรับ Premium Member นะอันนี้เขาก็พูดกันตามตรงว่าก็เหมือนขาย Member แหละเพราะว่าพอเราเข้าไปดูไอ้หน้า Many Benefit อ่ะมันก็คือหน้าขายพรีเมียมที่จะบอกว่าพรีเมียมสามารถทำอะไรได้บ้าง สามารถเทรด more Robux 10 Robux when you buy Robux อะไรประมาณนี้ซึ่งมันไม่ได้เกี่ยวอะไรกับตัวของ Developer Exchange อยู่แล้ว เพราะฉะนั้นตรงนี้เราข้ามไปได้เลยนะครับผมนะอ่ะเดี๋ยวเราจะมาดูหน้าตัว Developer Exchange ให้ทุกคนดูกันนะครับผมนะ ถ้าเกิดถามว่ามันดูยังไงก็เข้ามาที่หน้าตัว Roblox หน้า main หลักของเรานะครับผมแล้วก็ไปที่หน้าของ Create นะครับผมทีนี้เนี่ยมันก็จะมีตัวแท็บ Developer Exchange ขึ้นมานะครับผมเราก็สามารถกดเข้าไปในนี้ได้เลยนะครับผมก็คือตรงนี้เขาก็จะบอกแล้วนะครับว่าเนี่ยสามารถถอนได้ตั้งแต่ 50,000 Robux เป็นต้นไปนะคุณสามารถถอนกันเป็นเงินจริงได้นะ การใช้ devex เนี่ยคุณจะต้องยอมรับเงื่อนไข Term of Use ของ devex ก่อนนะว่าคุณจำเป็นต้องมี Robux 50,000 ที่ได้มานะครับผมไม่ใช่ว่าเติมมา 50,000 แล้วจะถอนนี่ไม่ได้นะครับ แล้วก็คุณจำเป็นจะต้อง verify อีเมลเรียบร้อยแล้วนะ แล้วก็มีทางด้านของตัว devex Portal Account นะครับผมอายุ 13 ปีเป็นต้นไปนะครับผมแล้วก็มีเขาเรียกว่าgood standing สถานะของไอเนี่ยสถานะของ community member เนี่ยอยู่ในสถานะที่ดีนะครับผมและเหมือนว่าถ้าจำไม่ผิดเนี่ยทางด้านของตัวหน้านี้เนี่ยมีการอธิบายอะไรมากขึ้นกว่าเดิมเยอะเลยนะว่าเนี่ยถ้าเกิดสมมติว่าคุณจะทำการถอนเงินเนี่ยคุณจำเป็นต้องกรอกเอกสารก่อนนะครับผมแล้วถ้าเกิดสมมติว่าคุณ approve เนี่ยนั่นคือการที่คุณเนี่ยชำระเงินครั้งแรกแล้วคุณจะได้รับอีเมลในการ invite คุณในการสร้าง devex Portal นะครับผมก็คือต้องได้รับการโอนเงินครั้งแรกก่อนถึงจะสามารถใช้ตัว devex Portal ได้นะครับผมก็นั่นแหละประมาณนั้นนะครับแต่ก็พูดกันตามตรงเลยนะครับว่าเนี่ยถามว่ามันก็ดีไหมที่ developer หน้าใหม่เขาก็สามารถที่จะถอนเงินกันได้กันอย่างง่ายยิ่งขึ้นเพราะว่าราคาขั้นต่ำเนี่ยมันถูกหั่นมาครึ่งหนึ่งเลยนะแต่ครับผมทางด้านของตัว rate ก็ยังเหมือนเดิมนะ 50,000 Robux เท่ากับ 175 US ดอลลาร์ก็คือ 100,000 Robux ต่อ 350 ดอลเหมือนเดิมนั่นเอง ซึ่งพอเรามาลองเทียบดูดีๆเนี่ยถ้าเกิดเราเติม Robux ผ่านของอันนี้โดยตรงนะ 50,000 Robux เนี่ยคุณจำเป็นจะต้องเติมกว่า 499.98 ก็หรือไม่ก็ตีเลขกลมๆ ก็น่าจะประมาณ 500 ดอลนะครับ ตีเป็นเลขกลมๆ 500 ดอลก็คือถ้าเกิดว่าเราเติมแค่500 ดอลเอา Robux ทุกอัน Robux ทุกอณูไปเติมกับเกมเกมเดียว Robux มันโดนหักไปกว่า70 กว่าเปอร์เซ็นต์เลยนะ ก็คือจาก 500 US ดอลลาร์เหลือแค่ 175 US ดอลลาร์ก็คือหายไปกว่า 3 ใน 4 นะ ต้องใช้คำว่า 3 ใน 4 เลย พูดตรงๆว่าเราก็ไม่รู้แหละว่าทางด้านของตัว Roblox เขาจะเอายังไงต่อเรื่องกับ rate ราคา แต่ว่าณตอนนี้เขาได้อยู่ตรงนี้นะครับผม เอาเป็นว่าก็ประมาณนี้ละกันนะ คลิปสั้นๆ ง่ายๆ สักประมาณ4นาทีนะครับผมก็เอาเป็นว่าสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะครับผมเดี๋ยวผมขอจบคลิปเอาไว้เพียงเท่านี้เลยกันก็ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด subscribe ให้กับผมด้วยนะครับผมเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปวิดีโอใหม่ๆเมื่อผมทำการอัปโหลดนะครับแล้วไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าวันนี้ขอตัวกลับลาไปก่อนนะครับผมสวัสดีครับ